ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ อ่า อันนี้เป็นแผ่นรวมเกม Family นะครับ คำสั่งเมนูผมเขียนอธิบายไว้ด้านข้างให้แล้วนะครับ อ่า ก็คือปุ่มวงกลมกับปุ่ม X คือตกลงเลือกใช้นะครับ ถ้ากดวงกลมกดเข้าไปแล้วไม่ติดก็กดปุ่มกากบาทปุ่ม X แทนนะครับ สามเหลี่ยมคือถอยหลังนะครับ Select คือการตั้งค่าเมนูนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ อ่า เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เลือกที่ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ แล้วก็เลือกที่ Nintendo นะครับ อ่า ดูตรงนี้เลยครับ ซี ดี เอฟ เอส นะครับ อันล่างสุดผมเลื่อนมาเลยนะ เห็นไหมครับแล้วกดปุ่มวงกลมดู ถ้าวงกลมไม่ติด คุณก็ใช้กากบาทนะครับ อันนี้แล้วแต่โซนของเครื่องนะครับ ของผมวงกลมไม่ติดนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น กากบาท โอเค ต่อไปก็เลือกที่นี่ Nintendo นะครับ ก็คืออันนี้ Nintendo นะครับ อันที่แรกเลยนะครับ อันนี้ กด X เข้าไปอีกทีหนึ่งครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของไฟล์ A B C D ผมแบ่งเป็นตัวอักษรให้แล้วนะครับ เพราะว่าเกมบางเกมอย่างตัวหมวด S พวกเนี้ย ตรงเนี้ยเกมมันเยอะมาก ถ้าเขาทุกเกมมารวมกันเป็นหมวดเดียวกัน เป็นเป็นแถวเดียวกันหมดเนี่ย เวลาคุณเลือกมาข้างล่างสุดเนี่ย มันจะช้าและเสียเวลา ผมเลยแบ่งเลือกปลีกย่อยให้นะครับ อ่ะ โอเคนะ ก็อันนี้ก็พวกเป็นเกมแฮกเกมต่างๆ ที่เขาแฮกแก้ไขนะครับ เล่นได้ไม่ได้ อันนี้ต้องลอง test ดูนะ เพราะว่าผมคงไม่ได้ลอง test ทั้งหมด ในนี้มันมีพันกว่าเกมนะครับ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดู เช่น ผมจะเล่น Contra ผมก็เลือกที่ตัว C นะ กดกากบาทเข้าไปแล้วผมก็เลื่อนดูเลยนะครับ ถ้าผมดันขึ้นบนไปมันก็จะดีดลงล่างนะ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ เพราะมันเป็น C O N นะ ผมก็เลยดันลงล่าง อ่ะ อันนี้นะครับ Contra นะครับ ผมก็กดกากบาทเข้าไปเลย โอเคนะ จะใส่สูตรก็ได้ครับ ขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวา ซ้ายขวา A B start ประมาณนี้ครับ อ่ะ อันนี้ผมใส่สูตรได้มันถึงติด อ่า โอเคนะ เวลาจะเปลี่ยนก็กดปุ่มสามเหลี่ยม เห็นไหมครับ แล้วก็เลือกเลยครับ มีอันล่างสุดก็คือ exit game อ่า M S เมนูก็คือออกจากเมนูนี้แต่ยังเข้าไปเล่นอยู่ แต่เราต้องการเปลี่ยนเกมใหม่ต้องเลือก exit game นะครับ อันที่สองนับจากข้างล่างนะ อันนี้ แล้วกดกากบาท อ่า แล้วก็เปลี่ยนเกมใหม่นะครับ ถ้าจะกลับไปที่หมวดอักษรใหม่ เช่นผมอยากจะเล่น Battle City นะครับ มันต้องหมวดอักษรตัว B แต่เนี้ยเราเข้ามาที่ตัว C แล้วผมจะถอยกลับใช่ไหมครับ ย้อนกลับไปก็คือสามเหลี่ยมถอยกลับเห็นไหม กดปุ่มสามเหลี่ยมถอยหลังกลับ โอเคนะครับอ่ะแล้วผมก็เลือกที่ตัว B เหมือนเดิม อ่าผมก็เลือกเกมนะครับ อ่า Battle City อ่าอันนี้นะครับผมก็กดกากบาทเข้าไป อ่าโอเคนะ ประมาณนี้นะอ่ะกดสามเหลี่ยมอีกทีนึง นะครับ ออกจากเมนู หน้าเกมนี้จะเปลี่ยนเกมใหม่ก็อันที่สองครับ Exit Game นะครับ กดกากบาท อ่าผมจะถอยไปอีกหมวดหมู่นึงอ่าหมวดอักษรตัวไหน ผมก็ถอยหลังครับสามเหลี่ยม อ่าผมจะเล่นมาริโออย่างเงี้ยผมก็ต้องไปที่ซูเปอร์มาริโอนะครับ นี่ตัว S นะครับ กดกากบาทเข้าไป มันขึ้นที่ซูเปอร์มาริโอนะครับ เกมไม่ได้ขึ้นว่ามาริโอนะครับ อันนี้มันต้องเป็นซูเปอร์มาริโอซึ่ง S U มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ผมดันขึ้นบนเลยเพื่อจะได้ดีดลงล่างจะได้เร็วขึ้น เห็นไหมครับ มันถ้าเราเลื่อนจากข้างบนลงล่างมันจะไกลมากนะครับ อันนี้จะง่ายขึ้นกว่านะ อ่ะมาริโอ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะครับ แผ่นไม่มีปัญหาเปิดเล่นได้นะครับ